ธรรมดานายชอบดื่มเบียร์ไม่ใช่เหรอทำไมถึงเปลี่ยนมาดื่มวิสกี้ได้เนี่ย
เพราะผู้หญิงคนหนึ่งบอกฉันว่า เธอรู้สึกว่าคนที่ดื่มวิสกี้มีรสนิยมดี ฉันก็เลยลองดู แต่ฉันไม่รู้ว่า ต่อให้พยายามเปลี่ยนยังไง ก็ไม่สามารถเข้าไปอยู่ในใจเธอได้ เพราะคนที่เธอชอบ ก็คือเพื่อนสนิทของฉันเอง
เจ้าฉี นายก็รู้ใช่ไหมว่าฉันไม่ชอบพูดคำว่าขอโทษหรือเสียใจ เพราะฉันรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตั้งแต่ปู่ฉันตายไป ฉันไม่เคยร้องไห้สักครั้ง เพราะฉันรู้สึกว่าร้องไห้ไปก็ไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลย เพราะ หลังจากงานศพแล้วฉันต้องแก้ปัญหามากมาย แก้ไขปัญหาของบริษัท แก้ไขปัญหาของที่บ้าน แก้ไขปัญหาทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา
ไม่ต้องพูดหรอก ฉันรู้แล้ว ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่จริงนายไม่ต้องแคร์ความรู้สึกของทุกคน ฉันรู้ว่าไม่สามารถเข้าไปยุ่งเรื่องที่นายไปรักกับคนอื่น ถ้าหากฉันเป็นเพื่อนที่ดี ฉันก็ควรจะเข้าใจสถานการณ์ของนายและไม่ควรคิดถึงแต่ความรู้สึกของตัวเอง โทษทีนะ
น้องชาย ฉันขอไถ่โทษทั้งหมดด้วยการดื่ม
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ฉันรู้สึกว่านายดูแปลกไปนะ มีเรื่องอะไรในใจเหรอ
ซูซานซาน เธอต้องการเลิกกับฉัน เธอรู้ความจริงเรื่องหลี่สู้ ตอนนี้ใจฉันเจ็บปวดมาก เจ้าฉี นายกับซาซารู้สึกยังไงบ้างอะ ฉันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นายเจ็บปวดหรือเปล่า พอคิดถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าหลี่สู้ไม่ได้เป็นเหมือนน้องสาวของฉันแล้วก็โตมาด้วยกัน ฉันอาจจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามผู้หญิงคนอื่นคงชอบเธอได้ แต่เพราะมันเป็นแบบนี้ฉันถึงเลือกนายไงไอ้น้องชาย มาสู้คดีนี้ด้วยกันเถอะ มาเคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันเถอะนะ
ฉันรู้ ที่จริงนายก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ผลของเรื่องนี้ ดูจะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ การเป็นลูกชายคนโตตระกูลเฟิง ทำให้นายต้องมีเรื่องมากมาย แค่นายพูดมาคำเดียวก็ส่งผลทั้งดีและร้ายได้ นายต้องแบกภาระไว้มากกว่าคนอื่นๆ รวมทั้งความเหงา
นั่นก็จริง ความจริงฉันเหงามาก เหงามากจริงๆ
วิสกี้นี่มันแรงจริงๆ ฉันจะไปดูว่ามีเบียร์หรือเปล่านะ